คือ
สองสามอย่าฟ้าเปิดกล่องเครื่องสำอาง
เปิดกล่องเครื่องสำอาง มาเราจะมาเริ่มเปิดกันก่อนเนาะ
อย่าฟ้าวเนาะเราจะมารีวิวกระเป๋าก่อนของเราจะเป็นโฮมเฮือนแบบนี้ใหญ่มากน่าฮักอีก
อ่ารีวิวกระเป๋าก่อน อืม
เป็นสีประจำใจอีกสีคือเกิบ
ของมิงจะเป็นซื้ออยู่บางอย่างสิบสองพัน
แม่นซื้อนำมีมุ้ยตั้งแต่ตอนนั้นห้องของมันเป็นสีฟ้าอีเมลเป็นสีบัวแต่เขาจะเอาโบไซเหมือนแล้วเนาะเขาจะให้มิงไซคนเดียวอ่ะ
กูก็มีสีบัว
แต่วิเปลี่ยนแล้วเพราะว่าอันอัปเดตมันใหญ่ขึ้น
เออแล้วก็มีน้องตัวนี้อืม
นี่อันนี้ของเมย์ ธรรมดาก็ใช้ตรงนี้นี่แหละแต่ว่าอันนี้ว่าจะซื้อมาแบบหิ้วลิ่นๆแล้วมันเหมาะกับการใส่เครื่องสำอางก็เลยใส่
อื
กูเลยดูจนสุดแล้วตอนเนี้ย
ม ซื้ออยู่บางอย่างสิบสองพันเด้อ
อ่ะ มา เราจะมาเริ่มเปิดกันเลยว่ามีอย่างแดอ่ะมิงเปิดก่อนเนาะ มันก็จะเป็นแบบ
แล้วเป็นอย่างต้องให้มึงเปิดก่อนล่ะ
เออก็เปิดแล้วแม่สุก็เปิดวันนี้นะอะ
ของมุ้ยมันจะเปิดได้แบบ
เฮาเฮาต้องไปตามขั้นตอน
แบบนี้เลย
อ่ามิงก็บ่มีอย่างหลาย
อันที่หนึ่งมันอย่าง
บอจะจบพร้อมกันไผ่จบได้อย่างก็เอามาเว้าก่อนเลยเอามึงเว้าก่อน
เออเว้าแบบตามส่วนหลายขั้นตอนที่มึงแต่งก่อนทำอิฐแม่นมึงใช้อย่างมึงกระจกอันนั้นมาเว้า
เออ
เออหนึ่งสองสามหมวดน้ำตบ
เดี๋ยว
บ่มึงใช้น้ำตกมึงกระจกน้ำตกมาเพราะว่ามึงใช้ที่หนึ่งเออ
แบบ ล้างหน้าแล้วแล้วมึงใช้อย่างก่อนสินะเออ
เออ ของเมย์จะเป็นอันนี้สีจันทร์ของสีจันทร์
น้ำตบเลย น้ำตบเลยของฮาดะลา
อืม
ธรรมดานาไซอันน้ำตกอยู่
โบ หรือเปล่าจริง
น้ำตกเขาเออเออนี่แหละแต่กูใช้สีสีเหลืองแต่ว่ามันเบิดแล้วกูใส่ขวดน้อย
นี่ใช้ขวดที่สองละ
มิงจะไม่ได้ใส่น้ำตกน้ำแตกอย่างเลยเนาะใส่กันแดดเลยใช่
กันแดดเลยนะ
อุ้ยหน้าไม่แห้งหรอ
หันแหละมื้อนี้ฮานายังไม่ได้ทาก็เลยจะทาพร้อมเลยเด้อ
มิงจะบ่ทาเนาะเพราะว่ากลางคืนเราจะบ่ได้แบบทาอย่างก่อนอันนั้น
อ๋อนี่ก็ยังบ่ได้ทาเพราะว่าจะ เออน้ำตบเขาใช้ก่อนแต่งหน้าตัวแต่กูก็อันแบบบ่มีอย่างใช้หน้าหน้ามันแห้งๆกูก็เลยเอามาตบ
กลางคืนบ่ทาอย่างเลยน่ะ
กลางคืนจะทาเซรั่มบกแต่แต่ว่าบ่ได้อยู่นี่จะอันทาแต่ตอนนอนเท่านั้นแล้วก็เลยบ่ได้เอาใส่ถุงเครื่องสำอางไว้
อันนี้นะกูใช้ทาก่อนนอนแล้วก็ใช้แบบ ทาก่อนแต่งหน้าเลยนะ
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
มันจะดี
ก็ดีก็หน้ามึง
อันนี้คือขิงกันหรือเปล่า
อ่ะโตต่อไปเลยเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
เสียเวลา
อืม หมดกลางวันวะนี่
เอาเออ
หรือว่าหมดกลางคืนกลางคืนบ่ได้ใช้หยัง
หมดกลางคืนแบบปกติเลยที่แบบมีอย่างอยู่ใน
แมน
in my bag
ต่อไปกันแดด
ต่อไปมิงจะเป็น cushion เลยเนาะ
ของมือจะเป็นกันแดด
ของเมย์จะเป็นกันแดด สีจันอีกละ
มิงเป็น cushion ของอ่า
มึงมาใช้กันแดดน่ะ
ของมือใช้กันแดดนี้
Skintific นี่ไงกันแดดกูตอนแรกเลย
อ๋อ นี่นี่นี่กันแดด
อืม
อันนี้อย่าง
ของเรา
L'Oreal ของ L'Oreal
อ๋อ
ตอนนี้ใช้ดีเวอร์
สีชมพู
ธรรมดามือก็ใช้อันตอนนั้นนะใช้อันแบบนี้แหละแต่ว่ามันแบบมันเบิดเราก็เลยไปลองซื้อแบบนี้
กูว่าตัวนี้มันมัน
มันมันเกินจริงกูก็จะได้เปลี่ยนละอันนี้
อืม กูมักตัวนี้
บ่ค่อยปานใด
ตัวนี้คือเข้ากับหน้าหมิงบ่แม่นเข้ากับหน้า
บ่มัน
แบบมันบ่แพ้มันบ่หยัง
อืม
perfect ที่สุดในตอนนี้แล้วก็เลยใช้อันนี้อ่ะ
แม่มันบ่แห้งบ่มันมันเนื้อกำลังพอดีอันนี้
ต่อไปคอนซีลเลอร์
คอนซีลเลอร์เอ่
อืมบ่มี
เออกูมิงก็อันอื่นเข้ามาขึ้นมาที่เป็นสเต็ปนั้นเลย
อ๋อ ต่อไปมุ้ยจะใช้เป็นเอ่อ
ต่อไปมินจะเป็นไซคอนซีลเลอร์ตัวนี้เนาะของ
ต่อใส่ต่อใส่ <laughs> ต่อไปมีจะใส่เรื่องของสีจันทร์อีกละ
มึงด่าพ่อกูวะ
เออมินจะใช้ของแบรนด์จีนอีกอย่างสักอย่างนี่แหละแต่ว่าบ่ฮู้อ่านชื่อเดี๋ยวอ่านชื่อผิดเออ
ของพื้น
อ่ะ
step ต่อไปของมุ้ยก็คือจะเป็น cushion Skintific สีฟ้าเนาะแล้วก็
ของพื้น
เอิ่มรองพื้นอ๋อ อันนี้มันไม่อย่าง L'Oreal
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 เออตัวนี้
เป็นอย่างต้องใช้รองพื้นด้วยอ่ะ
นี่
บอแบบบาง
มันไม่แน่น
ก็ใช้รอง
วันไง
เกินเหรอ
พื้น
บางวันอืมอันนี้รองพื้นแบบเบาบาง
กูกระเบาบางคือกันของสามอย่างนี้มันสีจันทร์หมดเลยของเป้
บางวันก็ใช้อันนี้บางวันก็ใช้อันนี้
โอเคหมิ่งบ่ใส่รองพื้นเนาะเพราะว่าตอนนั้นท่านในอายุช่วงก่อนหน้านั้นท่านใส่หลายเกินไปละแล้วมาตอนนี้บ่ใส่รองพื้นก็เลยอืมรู้สึกโอเค
ขอทานี่ก่อนนอนเลย
ลากามัวต่อไป
ต่อไปจะเป็นแป้งฝุ่นหมิงจะลงแป้งฝุ่นทับในบางมื้อที่รู้สึกว่าหน้ามันมันเกินไปเพราะว่าเราใช้กันแดดตัวนั้นแล้วมันก็มีแบบโกโกลไปเลย เออก็ใช้รองพื้นเออบ่แม่นใช้แป้งฝุ่นของสีจันทร์ตัวนี้เลยอืม
อืมเปื้อน
ของของมือก่อน
ต่อไปเนาะต่อไปมุ้ยก็จะลงบลัชของไอเนี้ย
เพราะว่าขอทาอันอันนี้ก่อน
อืม
อันนี้อะสีม่วงม่วงบัวบัว
บัตรแล้วเหรอต่อไปของเป้แม่นอัน
Real Me โฟร์ ยูทู
แล้วแต่บางมื้อบางมื้อขนาดจะลงแป้งก่อนแป้งอันนี้มันแป้งอีมิง <laughs> จนบ่เห็นชื่อ
เจ้านาง
เออแป้งเจ้านาง
ซื้อบ้างก็ได้นะ
อุ้ยแต่กูบ่ได้ใส่แป้งเลยอะเพราะว่าแบบ
และบ่บางมื้อขนาดจะลงอัน
หน้าบ่มักแป้งแฮง
อันปัดแก้มอันนี้ก่อนสั่งมาแต่จีนนั่นแหละ แล้วจึงลงแป้งบางมื้อแบบบ่อยากให้หน้ามันหั้นนะก็ลงแป้ง
อืม โอเค อันต่อไป
อันอายแชโดว์ไหม
เออก็แล้วแต่ขั้นตอนไผแต่ง
ได้
ได้โอเค
อามินจะเป็นบลัดก่อนเนาะ
ต่อไปเลย
อุ้ยอยาก
บลัดตัวนี้เป็น
อ๋อ
ได้บัตรนี้ลากา
ของลากาสเอ่อมิงไซสีสีอย่างวะ
สี
สีอย่างกระบฮูที่มันเป็นดำแบบนี้นะ
ดำ
ปัดตามค่าพี
เออโอ้ไซจริงเกือบจะหมดแล้วเนี่ย
เอช
อันนี้ของมึงไซส์เป็นปัตตามันเป็นอะไรเออ
โอ้ยคือกันเหรออ๋อ
อายแชโดว์
เออใช่ใช่ของ
ไม่ใช่
โอ ดี บี โอ
ของเมย์มันเป็นของ โฟร์ ยู ทู
อ่าของมินก็เป็นของ โฟร์ ยู ทู แต่ว่า
ปัดตา
อันนี้มันค่อนข้างอืมบ่บ่ค่อยทนเนาะมิง
มันบ่ค่อยเห็นสีชัดปานใดของเป้สำหรับเป้ว่าตัวนี้นะ
อ่าอืมก็เลย
แล้วขั้นตอนต่อไปของเป้ก็คือปัดแก้มอีก
ต่อไป
ขั้นตอนต่อไปปุ๊บก็จะเป็นงานคิ้ว
ปัดแก้มเป็นฝุ่นแบบนี้นะ
ปัดจะเครือ
โอ้ยปัดหลายมีเป็นฝุ่นนี่
อืม ก็จะเป็นงานคิ้วมันก็จะเป็นสอแต้มคิ้วสั่งมาแต่จีนอันนี้ก็สั่งมาแต่
ต่อไปงานคิ้ว
งานคิ้วของเป
จีนอันปัดคิ้วให้แบบคิ้วมันบ่ดำค่ะนะ
้ว่ะ ของมิงก้อนเลย
เลิฟมาก
คอมิงจะเป็นง่ายๆเลยสอแต้มคิ้วแบบหัวน้อยๆของ โอ ดี บี โอ ตัวนี้เออมีสองมีแปรงอันนี้แบบเรียงคิ้วแล้วก็เขียนแบบนี้เขียนนิดนึงแล้วก็
อืม
แล้วก็เติมไปด้วยอ่าบราวน์อีกตัวนี้ของของน้องฉัดน่าจะของน้องฉัดเนาะแบบมันเป็น
เออตัวนี้เคยใช้แต่ว่ามันแตกละ
สองห้องแบบนี้เออ
มันแตกนิด
ไม่เคยใช้
ก็โอเค
เดียว
ของคุณเลย
อืม
แล้วของเป้หนนาจะเป็นอันเขียนคิ้วหนนา
หมดงานคิ้ว อืม
อืม
ของเป้จะใช้อัน บ่เพราะว่ามันใช้ใกล้จะหมดแล้วเอามาปัดคิ้วให้มันดำเฉยๆหั้น
เอ
อ๋อ
นะ
อ
แค่ปัดปัดปัดบ่ได้แต้ม
แม่นบ่ได้แต้มปัดให้มันบ่ขาว
โอเค
อันนี้
ต่อไป
ไอ
ตามาคาร่า
มัสคาร่าเขียว
เอาอันนี้นำแม่
เอออันนี้ก็ของอีหยังกับบ่ฮู้ได้ละดิ มันเป็นแบบเยินๆมันเป็นแค้วๆแบบนี้ด้วย
อุ้ย อ่ะมึงเอาก่อน
ของมุ้ยมันจะเป็นอันเป็นแค้วๆแบบนี้ปัดให้มันเป็นซ่อเนาะแล้วก็ใช้ตัวนี้
อืม มาคาร่าเขียวในตำนาน
ลง เออมาสคาร่าเขียวในตำนาน
ของหมิงจะเป็นตัวเก่าตัวเดิมที่ไซส์แบบนานหมดแล้วก็ซื้อแบรนด์นี้ซ้ำๆบ่เคยเปิดใจลองแบรนด์อื่นเลย
อ๋อคือกันจะเป็นแบบซอง
ของ Maybelline New York ตัวนี้เนาะแล้วก็
นิวยอร์ก
อ่าอันดัดขนตาของ โฟร์ ยู ทู โอเค
ของเป้จะเป็นอันนี้ กองแก๊งมาก
อุ้ย
อ๋อแต่มันก็ขึ้นดีอยู่อะ
บ่มันบ่ค่อยมักปัด
บ่ บ่ค่อยขึ้นเออกูบ่ค่อยมักบ่ได้บ่ค่อยใช้อันนี้เลยแต่ละมื้อนอกจากมึงจะไปถ่ายรูปมึงก็ฟ้าวเกินมาให้กูรีวิวของกูเลยเนาะ
อ่ะต่อไป
ของมันเลย
เออแล้วอันนี้ของเป้หันเป้บ่ฮู้แต่ว่ามันแห้งแล้วเพราะว่าบ่ได้ใช้
เออไปไป
มีอายไลเนอร์บ่ พวกสูขีดบ่
อะไรเนอร์บ่มี
กูขีดอ่ะกูรู้สึกว่าคันกูบ่ขีด
อะไรเนอร์
มี
แล้วตากูมันจะสั้น
แต่ว่าบางมื้อก็ขีดบางมื้อก็บ่ขีดแต่ว่ามี
อืม
ๆไซส์ของอันนี้เนาะของจีนคือกันแบบนี้
เอออยากได้เนาะ
มึงต้องบอกว่าของจีนคนอื่นเขาบ่เข้าใจของจีนของจีนนะ
อืม ของจีน ของจีนไซส์มันเป็นแปรงในหัวน้อยๆแล้วก็มาขีดขีดเอา
เดมึงเบิ่งอัน
อ่า
ปัดแก้มกูนะ
ช่วงนี้อินกับแบบนี้มากกว่า
อีเมมีทุกคนมีอันปัดแก้มสามอัน
เออเพราะว่ามันใส่แต่ปัดแก้มบ่บ่แม่น
สมมติใช้หลายแถววะ
บ่แม่นสามเด้ได้สี่กับอันนี้
กูบ่ กูบ่ค่อยใช้อันปัดแก้มซ้ำบางมื้อก็บ่ใช้เลย
สี่อัน อีเมมันมึงออกจากเฟรมไปแล้วเนี่ย
อืม อ๋อนี่ของเป้จะใช้ปัดแก้มสี่อันแล้วแต่บางมื้ออยากให้แก้มเป็นแนวใด
อืมอ่ะต่อไป
นี่อายไลเนอร์ของเป้จะเป็นตัวนี้ซื้อสั่งมาจากจีนคือกัน
ต่อไปกูก็คือจะฮอดขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้
มันมันหัวแหลม หัวแหลมแล้วก็ขีดดีแต่ว่ามันมันมักหมดไว
อุ้ยมิงมี คอนซีลเลอร์ตัวเนี้ยสองอัน
มึงเว้าแล้วเออ
ก็มาแบ่งเดียวเอง
สองอันน่ะ
เออมาแบ่งกันไหม
มาแบ่งให้กูไหม
บ่แบบอันนึงมันจะหมดแล้วแล้วกูก็ได้ซื้ออันนึงมาตุนไงเออ
อ่า
อ๋ออาจจะแม่นกูบ่แบ่งให้กัน
อันนี้ใส่ดีดีสุดๆมา
ต่อไปของมึงขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือ
ของเป้
น้ำไอ้
น้ำอ้อย
Lock the Look Setting Spray
อ๋อ sitting setting spray
เออแล้วแล้วก็แบบซีซีซีดเลยสินะ
อืมหมิงจะบ่
ของเป้หวา
ของ Skintific
มีเนาะพวกนั้น หมิงจะบ่มีเลยน้ำตบน้ำ
ของเป้นี่ก็บ่ค่อยได้ใช้
ช่วงนี้บ่ค่อยมีเลยบ่ค่อยซื้อ
ของเป้ต่อไปจะเป็นลิปสติกแล้ว
โอ้ยลืมลิปสติก
ลิปสติกของเมย์ฮนาจะใช้เป็นของตัวนี้มันเขาเอิ้นไปเลยอ๋อของไปเลย
โฟร์ ยู ทู
อ๋อของ
เออโฟร์ยูท
โฟร์ ยูทู
ู
ที่มันเป็นแบบ
เอ่อมีมีอันน้ำเออมีกอส
กลอส น้ำมัน
มีน้ำมัน
แล้วก็ส่วนหลายหั้นนะบ่ได้ใช้กอสของตัวนี้ทาแต่อันนี้แล้วก็ใช้อัน ของอัน
เลโพชั่น
เลโพซันอันนี้มันสั่งมาแต่จีนแต่ว่าบ่ค่อยได้ใช้
อืม อืม ลิปที่ไลท์ที่สุดในตอนก่อนนอนของมิงจะเป็นตัวนี้เลยเนาะมันเป็นลิปของอ่าลูคัสหรือว่าลูกัสอะไรจากอย่างที่อืมเป็นของออสเตรเลียอืมตัวนี้
ลิปที่มุ้ยใช้ทาก้อนนอนก็คือตัวนี้เนาะอีหมิงป้ายยามาแต่โดนใช้ยังบ่หมด
เอ่อ
ป่านนี้
ตัวตัวนั้นมิงก็เคย
อืม
อีออยไม่
ใช้แต่ว่าแบบ
ตั้งแต่ไปเชียงขวางกูว่ากูจะซื้อแล้วกูบ่ได้ซื้อ
อืม
ส่วนส่วนหลายลิปเมทานอนหั้นนะ
แต่นี่กูซื้ออยู่เวียงอ่ะ
จะบ่ได้อันนั้น
เอ้ยซื้ออยู่ไทย
จะบ่ได้ทาลิปนอนส่วนหลายแต่ว่ามื้อนี้ทาอันนี้หน่อยนึง
โอเค แล้วมีอย่างอีกก็คือหยิบออกมาโชว์ให้หมดเลยมิงจะมียางมัดผม
ทาแล้วมันจะเย็นๆอันทาขี้เต้า
เออของเป้จะเป็นอันทาขี้เตา
คือกันเลย
ต่างกินอีนี่บ่มีมา
มีสำหรับมิงนะมีอันทาขี้เต้าแต่ว่ามิงบ่ได้เอาใส่ในใน
มึงบ่ได้ใช้แบบนี้บ่
ถุงนี้ไง
เพราะธรรมดาก็บ่ได้ใส่กระเป๋าดอกเพราะว่ามื้อนี้ออกมานอกก็เลยจับม
อ่าขอ
อ๋
า
งกูกระเป๋าใหญ่ไง
อ ที่จริงของหมิงอะนะก็
เออ
ก็เลยแบบใส่ใส่ใส่ไป
อยู่ในห้องแต่ว่ามันจะอยู่ในแบบลิ้นชักที่ว่าเขาใช้ทุกมือเขาจะบ่ได้เอามาเอาเอาบ่ได้เอามาใส่นี้
เออมีเนี่ยมาแนะนำพับกูน่ารักไหม
เออ
อืม
แต่แบบเวลาใช้มันก็บ่ค่อยแบบอันนั้นปานใดเพราะมันใหญ่เกินแล้วมันก็แบบ
แล้วของเป้ก็จะมี
ดูดเนื้อคุชชั่นเข้าไปเยอะอะ
มีแปรงอันนี้เอาไว้ปัดแก้มและอันนี้ให้เอาไว้แต้มคิ้ว
เออแล้วของหมิงก็มี อันนี้เป็นอัน มัสคาร่าที่แบบของ โฟร์ ยู ทู ที่ไว้ปัดคิ้วมันเป็นมัสคาร่าใส
อ๋อ
แต่ว่าเรามาปัดคิ้วแล้วคิ้วมันจะมีสีไงแล้วเราเอาไปจุ่มคืนแล้วมันจะเป็นสีนี้แล้วเออ
เออ
มันจะล็อกคิ้วให้มันตั้งแล้วก็มีอายแชโดว์อายแชโดว์ตัวนี้น่าจะเป็นของ ของเอียงกับบูฮูเนาะเออมันเป็นแบบก็โอเคอยู่เด้เป็นแบบนี้แล้วก็ใช้ใช้อย่างเงี้ยอืม
แล้วต่อไปของเป้แม่งเออของมุ้ยหมดแล้วอ๋อ
ยังแปรงคือกันอันนี้จะเป็นแปรงเกลี่ยแบบฮองพื้นตัวเมื่อกี้
เออเว้าก่อน เอออันนี้กูก็ซื้อนำอีมุ้ยแล้วไปใส่แล้ววะ
แล้วก็อันนี้อันนี้อันทาหน้าอันนี้แล้วก็ มีอหย่าง
เยอะเกินเนาะ
อืมเยอะเกิน
หมิงบ่มีแล้ว
แล้วก็ลิปอันนี้เป็นแบบ ขับปากแต่ก็ว่า ซื้อมาซื้อมาใช้เท่าเดียว
ใส่จันบำรุงเนาะแต่ปากค้ำค้ำ <laughs> ของเป้จะเป็นอันนี้มันอัน
จริง
ส่วนอะไรเอามากรีดอันธรรมดาเขากรีดอินไลเนอร์ว่ะแต่ว่าเป้เอามาเฮ็ดอันเป็นอัน
อืม
ดอลลี่อาย
ดอลลี่อาย
อืม
และอันนี้หันเป็นอันนี้เด้ไฮไลท์หันเออ
เนี่ยอันสุดท้ายของเออยังบ่สุดท้ายเนาะ ปิ้งก็บ่เข้าใจว่าตอนมีตอนใดแบบเวลาไปพักโรงแรม
คืออะไรอ่ะ
มักจะเก็บแบบ
ยาถูแค้วเหรอ
ยาถูแข้วเออยาถูแข้วไว้ในนี้เออ
ของเป้
สามอัน
สองอันสุดท้ายแล้ว อันนี้แผ่นแปะสิวของอัน บี เค
เออแผ่นแปะสิวปก็มี
ใช้โคตรดี
ตัวนี้
แท้อันนี้นะใช้โคตรดีเคยซื้อแบบอันงามมาใช้แล้วมันติดแล้วสิวออกนะอันนี้ติดแล้วแบบหัวสิวหัวเหลืองนะปิดออกเลยเด้
แม่น
มิงจะบ่ค่อยซื้ออันแผ่นแปะสิวเลย
ถ้ามึงไม่มี
เออเพราะว่าบ่ค่อยมีสิว
และอันนี้ของของเป้หั่นนะแม่นอีมุยเอาคือบ่วะ บ่แม่นอันนี้ซื้อเอง
อะไรอ่ะ เออไม่เคยใช้แป้ง
แล้วมันเบิดแล้วเขาเจ้าเอิ้นอยู่เออยังบ่ได้เมิดกูสั้นแต่ว่า
เออคุชชั่น
อืม
ส่วนหลายบ่ได้ใช้ใช้แต่ภาพมันมาตบกับอันฮองพื้นเฉยๆแล้วก็หมดละ
อืม
แล้วก็มีอันให้น้ำหอมแต่น้ำหอมหมดแล้ว
ไม่มี
อันแบบ เอาน้ำหอมไว้เส้นนี้แล้วแบบพกพา
บ่ให้ให้ดีเลย
แล้วก็มีหวีน้อยอันหนึง
เป้
แล้วก็มีอ่านวมฟองน้ำแบบนี้ที่ไว้ใช้แบบปัดออนแล้วก็ คอนซีลเลอร์ที่ป้าเขาอยากใช้แล้วก็มีแปรงแบบนี้ไว้แบบขัดเบ้าตา แล้วก็หมด
หมดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะเอาให้
จริง
แต่ทุกคนหมิ่งจะให้เบิ่งสภาพ
เบิ่ง
เออตัวเก่าของกูก็เป็นแบบนี้แหละ
เยี่ยมมาก ตัวเก่าของกูก็
สภาพแบบ
ซื้อใหม่
เป็นแบบนั้น
เออเยินมาก
ของเป้ก็กำลังจะเป็นแล้วเนาะนี่ข้างใน
อันนี้หากะใหม่
เออแต่เฮาบ่ถือเนาะ โอเคสำหรับคลิปเปิดอ่าเครื่อง
เครื่องสำอาง
กล่องเครื่องสำอางของเฮาก็จะประมาณนี้ถ้าแม่นไผอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปหยังอีกอะ
ๆแต่งหน้าให้เบิ่งบ่
บ คลิปต่อไปเป้คิดว่าจะเฮ็ดแบบ อืม ใช้เครื่องสำอางของเปลี่ยนกันใช้เครื่องสำอางของไผหั้นนะ
อืม
สมมุติว่ามีใช้ของมีมีใช้ของมีที่แบบ
อ๋อ
ตัวเองบ่เคยใช้หั้นนะ
โอเคแล้วคลิปต่อไปเนาะถ้าเป็นไผอยาก
อ่า
ว่าจะเป็นจั่งใด
ให้เฮาเฮ็ดคลิปแบบประมาณใดสามารถคอมเมนต์มาได้เด้อสำหรับคลิปนี้นะก็จบไปเพียงเท่านี้ไผมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนึ่งเด้อบ๊ายบาย